ข้อกล่าวหาครอบครัวอวี๋ซูซินยักยอกทรัพย์สินของรัฐยังคงลุกลาม ล่าสุดได้ลามไปถึงวงการทนายความ โดยย้อนความกันก่อนนะครับผมก็คือว่าก่อนหน้านี้ผมทางอวี๋ซูซินนั้นได้ทำการนะครับผมจ้างบริษัททนายให้ดำเนินการฟ้องร้องชาวเน็ตเรียกค่าเสียข้อหาหมิ่นประมาทนั่นเอง แต่ทางอวี๋ซูซินนะครับผมไม่ได้ทำการฟ้องร้องตัวต้นเรื่องอย่างทางเหล่าผานใช้ชางแต่อย่างใด แต่ต่อมานะครับผมก็ได้มีข่าวว่าทางพ่อทางอวี๋ซูซินนะครับผมจะเป็นคนฟ้องร้องทางเหล่าผานใช้ชางเอง โดยพ่อทางอวี๋ซูซินนะครับผมได้ทำการว่าจ้างบริษัททนายความนะครับผมที่มีชื่อว่าสำนักงานทนายความไทเหอไทและซึ่งหลังจากได้มีข่าวนะครับผมว่าพ่อของทางอวี๋ซูซินนะผมจะดำเนินการฟ้องร้องทางเหล่าผานใช้ชาง โดยการใช้สำนักงานทนายความไทเหอไทนะครับผมก็ได้กลายเป็นดราม่าลุกลาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับผมวงการทนายความนี่เดือดจัดกันมากเลย อันเนื่องมาจากว่าหลังจากนั้นนะครับผมทนายความหนานเฟิงเขานะผมได้ทำการ repost นะครับผมที่ว่าทางพ่อของทางอวี๋ซูซินนั้นทำการฟ้องร้องทางเหล่าผานใช้ชาง โดยเขานะผมได้เขียนมาประมาณว่าทนายความหวังหยุนกับหวังจิ้นจากสำนักงานไทเหอไทพวกคุณนี่เขียนจดหมายทนายความไม่เป็นกันเลยอย่างนั้นเหรอแม้แต่ประทับตราสักอันก็ยังไม่มี แบบนี้เรียกได้เต็มปากว่ามันนั้นเป็นจดหมายทนายได้อย่างไร หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันนั้นเป็นจดหมายจากเพจสำนักงานกฎหมายดี ซึ่งการใช้เพจของทางการสำนักงานกฎหมายออกมาแถลงข่าวช่วยพ่อดารา ถ้าเรื่องนี้เกิดพังขึ้นมาแล้วก็สำนักงานของคุณที่อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ที่มีพนักงานเป็นร้อยๆคน และทนายความทั่วประเทศเป็นพันๆคนนั้นจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ซึ่งทนายความหนานเฟิงนะผมยังได้ทำการยกตัวอย่างอย่างคดีดาราอูอี้ฟานนะครับผมซึ่งแต่ก่อนนั้นเขานั้นก็เจอคดีละเมิดชื่อเสียงเหมือนกัน แต่เขานั้นผมก็ได้ทำการออกจดหมายทนายความอย่างถูกต้องตามหลัก และทางนี้ผมคดีของอูอี้ฟานนั้นยังฟ้องชนะคดีอีกต่างหากแต่ดูฝั่งของทางเหล่าผานใช้ฉางสิเขานั้นจริงจังกว่าผู้คุณอีกนะ ผมนั้นลองไปดูวิดีโอของเขาแล้ว เขานั้นอ้างอิงข้อมูลสาธารณะหลายอย่างเลยทีเดียว ซึ่งพ่อของทางหยีสูชินได้ทำการมอบหมายฟ้องเหล่าผานใช้ฉางในครั้งนี้ผมนั้นมองออกเลยว่าก็แค่หิวแสงเท่านั้นแหละ ซึ่งคำพูดนี้เป็นคำพูดของทนายหนานเฟิงนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับผมว่าหลังจากที่พี่แกโพสต์เรื่องนี้ออกไปก็โดนทัวร์ลงโดยแฟนคลับหยีซูชินไปตามระเบียบนะ แต่ก็ได้มีชาวเน็ตบางส่วนนะครับผมของจีนได้แสดงความเห็นว่าหลังจากที่ครอบครัวของหยีซูชินพยายามใช้ข้อกฎหมายในการตอบโต้ แต่กลับกลายเป็นเรื่องตลกที่ทำให้คนในวงการกฎหมายนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และหลังจากนั้นเองครับผมก็ได้มีทนายชื่อดังคนหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อว่าเย่สันสานได้ทำการโพสต์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องดังกล่าวเช่นเดียวกันนะครับผม โดยเขานะผมได้ตั้งคำถามกับทางพ่อของหยีซูชินไปเลยว่าคุณนั่นได้จ่ายค่าทนายแล้วหรือยัง ซึ่งการตั้งคำถามดังกล่าวของทางเย่สันสานนะครับผมก็ทำให้ทางแฟนคลับของทางหยีซูชินนั้นไปทำการถล่มโซเชียลมีเดียของพี่แก โดยแฟนคลับนะผมได้ทำการขู่ทางทนายเย่สันซานไปเลยว่าทางสำนักงานกฎหมายไทเหอไทนั้นนะจะทำให้เขานั้นหมดอนาคต แต่ดูเหมือนทนายเย่ซันซานจะไม่หวั่นไหวนะครับผมเขานั้นได้ทำการแท็กสำนักงานกฎหมายไทเหอไทโดยตรงและโพสต์ตอบโต้อย่างดูเดือดเป็นหลายโพสต์เลยทีเดียว เพราะกับพี่แกผมจะได้ทำการกล่าวทิ้งท้ายไปเลยว่าเขานั้นจะรอวันที่ดารานั้นล้ม ซึ่งคำพูดของทนายเย่ซันซานในครั้งนี้นะผมก็สร้างความไม่พอใจแก่แฟนคลับเป็นอย่างมาก แฟนคลับบางคนนะผมถึงขนาดขู่ว่าจะทำการฟ้องพี่แกเลย แต่พี่แกก็ดูเหมือนจะไม่กลัวอีกนะครับผมพี่แกนั้นถึงขนาดบอกเลยว่าถ้าแน่จริงก็ฟ้องมา ซึ่งทนายความเย่ซันซานนะครับผมเขานั้นมีโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลย โดยเขานะครับผมเป็นทนายรับเชิญในสถานีโทรทัศน์ CCTV อยู่บ่อยครั้ง และกลายเป็นว่าตอนนี้นะครับผมดราม่าครับยิ่งลุกลามบานปลายมากยิ่งขึ้นได้มีทนายหลายท่านในเมืองจีนและผมกำลังจะตามมองเรื่องตลกของสำนักงานกฎหมายไทเหอไทซึ่งหลายคนนะครับผมก็ได้ยังได้แสดงความคิดเห็นในเวยป๋ออีกว่าอันที่จริงแล้วทางคนในวงการกฎหมายนั่นนะก็แค่ทำการแนะนำดีๆวิเคราะห์แบบคำต่อคำเพียงเพราะว่าข้อความที่สำนักงานทางกฎหมายไทเหอไทที่ทางพ่อหยีสู่ชินไปทำการจ้างนั่นนะได้ทำการโพสต์บทความในบัญชีทางการไม่ใช่หนังสือแจ้งเตือนทางกฎหมายแต่อย่างไรทำให้เอกสารนี้ครับผมขาดความจริงจังขึ้นมาซึ่งทนายบางคนนะผมยังได้ตั้งคำถามติดตลกมาเลยว่าโอ้โหสำนักงานกฎหมายไทเหอไทนี่นะได้เงินค่าจ้างเท่าไหร่จากคดีในครั้งนี้และยังได้มีทนายอีกท่านหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อว่าหวังไข่โดยเขานะผมได้ทำการโพสต์ขึ้นมาว่าเห็นข่าวซุบซิบยามดึกทำให้ผมนึกถึงเมื่อไม่กี่ปีก่อนตอนที่ทนายความอาวุโสในวงการบันเทิงคนหนึ่งบอกกับผมว่าการแจ้งความกับตำรวจนั้นมีประสิทธิภาพมากกว่าการส่งจดหมายถึงทนายซึ่งจากบทความของทางทนายหวังไข่นะครับผมนั้นสรุปได้เลยว่าเหมือนกับว่าเขานั้นให้แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเกิดคดีอย่างนี้ให้แนะนำว่าไปแจ้งตำรวจก่อนที่จะไปหาสำนักงานทนายนะเพราะถ้าหากว่าไม่ทำการแจ้งตำรวจและให้สำนักงานกฎหมายรับมืออย่างเดียวก็อาจจะรับมือไม่ไหวและค่าความเสียหายนั้นจะมากกว่าค่าธรรมเนียมทางกฎหมายในคดีหมิ่นประมาทมากและทางทนายหวังไขผมได้ทำการชี้ว่าการกระทำของพ่อของหยีสู่ชินในครั้งนี้จะกลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้เรื่องบานปลายและลุกลามออกไปนอกวงการแฟนคลับโดยล่าสุดนะผมได้มีรายงานว่ากิจกรรมไลฟ์สดนะครับผมแบรนด์สินค้าเฉินดูของทางหยีสู่ชินซึ่งมีกำหนดการในการไลฟ์สดในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ได้ถูกยกเลิกอย่างกระทันหันตอนนี้ก็ผมสื่อทางการทางรัฐบาลจีนนะก็เริ่มลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องอื้อฉาวถึงเรื่องอื้อฉาวของครอบครัวทางหยีสู่ชินแล้วโดยในเนื้อข่าวนะครับผมได้ทำการตั้งข้อสังเกตว่าการที่ทางหยีสู่ชินได้ทำการฟ้องร้องแต่ไม่ได้ทำการฟ้องร้องคนที่ทำการเปิดโปงเธอคนแรกนั้นอาจจะทำให้ชาวเน็ตนั้นเกิดคำถามที่ว่ามันนั้นเป็นการฟ้องเพื่อสร้างภาพหรือเปล่าและข้อหาในการฟ้องส่วนใหญ่นั้นก็เป็นข้อหาละเมิดสิทธิในภาพลักษณ์ไม่ใช่ข้อหาหมิ่นประมาทและทางสำนักข่าวนะครับผมยังได้ทำการทิ้งท้ายอีกว่าทางออกเดียวที่จะยุติกระแสสังคมได้ก็คือให้หน่วยงานกำกับดูแลของรัฐเข้ามาสอบสวนและได้ทำการเปิดเผยผลการสอบสวนต่อสาธารณะซึ่งหลังจากนี้ก็ตามต่อยาวๆผมสำหรับดราม่าของยีสุชินและครอบครัว